ครับก็ขอสวัสดียามค่ำคืนนะครับ ผมวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในสวนนะครับเนาะดูแลสวนเจ้าทุเรียนเราอยู่เนาะ มาเดินชมใบชมทุกอย่างอยู่ครับ ตอนนี้กำลังทำใบนะครับ ผมได้ ใบที่หนึ่งแล้วนะครับ ผมเหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆนะครับ ผมอาจจะรีบทำใบกระชากทำใบชุดที่สองครับ ไม่รู้ชุดที่สามจะทำกันทันหรือเปล่านะครับ ผมเพราะ รู้สึกว่ามี ลมหนาวเราเริ่มมาเยี่ยมมาเยือนกันแล้วนะครับ ผมอ่ะโอเคเนาะเราจะอยู่บนโซนเขาที่สูงก็อาจจะเสี่ยงอัตราตรงนี้นิดหนึ่งเนาะอาจจะเจอลมเจอ ช่วงหนาวมานะครับ อากาศที่แปรปรวนและ ลมที่แรงนะครับ ผม สามสิบถึงสามสิบห้าถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นเวลาที่ สามสี่ วันหรือเป็นอาทิตย์ก็เอาเรื่องนะครับ ผมทุเรียนที่เห็นใบหน่งหนาสะพรั่งก็อาจจะยุบกันไปเป็นครึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทำให้เรามีผลกระทบเนาะเพราะอย่างทุกอย่างต้องมีฮอร์โมนที่ดีทุกอย่างจะต้องควบคู่กันไปนะครับผมจัดสรรพร้อมปุ๋ยทางดินเราต้องได้นะครับผมทุกอย่างถ้าอย่างนั้นจะกระชากหรือทำใบกันไม่ทันนะครับผมอ่ะ โอเคมันนี่ให้ดูความสวยสดงดงามเนาะยามค่ำคืนแล้วนะครับผมอ่ะ โอเคจะประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า กล้องแฟลชเราไม่ดีนะครับผมอ่ะให้ดูความหนากันนะครับ อาจจะมองไม่เห็นเลยมากเนาะ อ่ะโอเค อ่ะโอเคก็ขอยุติการรีวิวเพียงเท่านี้ครับเก็บภาพสวยๆยามค่ำคืนมาฝากนะครับผมโอเคครับทำใบได้แล้วนะครับ อ่ะกำลังจะเร่งทำต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับยามราตรีสวัสดีมีความสุขทุกท่านหลับฝันดีครับ